ประมาณ สี่พันหกร้อย ล้านปีก่อนผิวโลกยังคงร้อนระอุปกคลุมไปด้วยหินหลอมเหลว หรือที่เรียกว่า ทะเลแมกมา Magma Ocean บรรยากาศในยุคนั้นแตกต่างจากปัจจุบันอย่างมากประกอบด้วยก๊าซต่างๆที่ปล่อยออกมาจากภูเขาไฟเช่นไอน้ำ เอช สอง โอ คาร์บอนไดออกไซด์ โค สอง ไนโตรเจน เอ็น สอง และก๊าซอื่นๆ อุณหภูมิที่สูงทำให้น้ำส่วนใหญ่ อยู่ในสถานะไอในบรรยากาศดาวหางมีบทบาทสำคัญในการนำน้ำมาสู่โลก ดาวหางเป็นวัตถุอวกาศที่ประกอบด้วยน้ำแข็งฝุ่น และหินเมื่อดาวหางพุ่งชนโลกในยุคที่โลกยังเป็นแมกมาความร้อนจากการชนจะทำให้น้ำแข็งในดาวหางระเอ หิตกลายเป็นไอน้ำไอน้ำนี้จะถูกปล่อยเข้าสู่บรรยากาศของโลกการพุ่งชน ดาวหางจำนวนมากพุ่งชนโลกอย่างต่อเนื่องในช่วง Late Heavy Bombardment ซึ่งเป็นช่วงเวลาประมาณ สี่พันหนึ่งร้อย ถึง สามพันแปดร้อย ล้านปีก่อนการชนเหล่านี้มีความรุนแรงมาก เนื่องจากโลกในขณะนั้นยังไม่มีพื้นผิวที่แข็งตัว การระเหิดของน้ำแข็ง แรงกระแทกและความร้อนจากการชนทำให้น้ำแข็งในดาวหางระเหิดกลายเป็นไอน้ำอย่างรวดเร็ว การสะสมในบรรยากาศ ไอน้ำที่ระเหิดขึ้นมาจะสะสมอยู่ในบรรยากาศของโลก ทำให้ปริมาณไอน้ำในบรรยากาศเพิ่มสูงขึ้น การเย็นตัวและการควบแน่น เมื่อโลกค่อยๆเย็นตัวลงอุณหภูมิของบรรยากาศก็ลดลงตามไอน้ำในบรรยากาศเริ่มควบแน่นกลายเป็นหยดน้ำ การเกิดฝนและการสะสม หยดน้ำเหล่านี้รวมตัวกันเป็นเมฆและตกลงมาเป็นฝนฝนที่ตกลงมาจะสะสมในแอ่งต่างๆบนพื้นผิวโลก การก่อตัวของมหาสมุทร เมื่อฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง เป็นเวลานานแอ่งต่างๆบนพื้นผิวโลก ก็จะเต็มไปด้วยน้ำ และเชื่อมต่อกันกลายเป็นทะเลและมหาสมุทรในที่สุด